ค่ะสีน้ำเงินใช้สำหรับเข้างานนะคะ
สีน้ำเงินเอาไว้เข้างานนะคะ
ด้านนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้านนี้ได้นะคะ
ด้านนี้ได้ค่ะ
ส่วนสีน้ำเงินเอาไว้เข้างานนะคะ ระวังหายนะคะ
หนึ่งสองสามชักออก
อ่อนหวานสวยเกินฉันไป ใจอ่อนเพียง Better than yesterday. Morning t-shirt, how are you today? I'm fine, I'm okay. Better now that you're away. Morning t-shirt, how are you today? I'm fine, I'm okay. Better than now that you're away. สวัสดีครับทุกคนขอฟังเสียงอีกรอบได้ไหม จะพลาดความงดงามนั้นฉันหาคำมาอธิบายเท่าไร อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันรู้ว่ารักเธอไม่ว่าอาจจะเพ้อมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดห้องนี้ใครโสดบ้างส่งเสียงหน่อยเถอะ โลกนี้ช่างสวยงาม ไม่อยากจะพลาดความงดงามนั้นฉันหาคำมาอธิบายเท่าไร ที่อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันรู้รักเธอไม่ว่าอาจจะเพ้อมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงยังไงก็ฉัน เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้ม ไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จะมาเคียงข้ ไม่ห่างแค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่างโอ้ทำทุกวันที่มีงดงามเชื่อว่าวันดีๆมันต้องรออยู่ที่ปลายทางแค่เธออยู่ข้างๆก็เปลี่ยนชีวิตฉันไปเหมือนเก่าถ้าเธอจะรักก็คงสวยงาม ในวันที่เรา แอบมาตรงนี้หน่อยดีกว่า ทางที่ดีฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นนั้นเข้ามาว่าฉันไม่ได้ร้องไห้อย่าบอกกลับมาอย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจเจ็บแค่รถคันใหม่ เบรกเสื่อมควันดำไฟท้ายไม่ดีรถฉันมันเก่าขาดการซ่อมแซมไม่ต่างอะไรจากร้านเก่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงให้เธอถูกใจโอ้แต่วันนี้แค่เขามากับรถคันใหม่เธอต้องเลือกไปกับเขาเธอบอกว่าเธอจะไปเธอจะไปกับเขา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ฟังอันตอบ ลดน้ำหนักมาก่อน เอาซีเรียสเคยนะเคยบ้าง ตอนจีบสาวสองครั้งในชีวิตเนี่ย ลดได้ทุกครั้ง หลังจากพึ่งใครเจ๋งกว่ากัน มนุษย์ต้องเจ๋งกว่าหน่อยนะเว้ย โอเคไหมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนสำเร็จได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ เจอกันที่ความสำเร็จครับผมครับ
ของ Nutrilite โปรตีนเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในกิจกรรม และ community ของพวกเรา กับเก้าอี้รักโลก ที่แข็งแรง สวยงาม ในการผลิตเก้าอี้หนึ่งตัว ใช้กระป๋อง Nutrilite โปรตีนรวมกันถึง 40 กิโลกรัม โดยเราเปิด Go Green Space เพื่อรับบริจาคกระป๋อง Nutrilite โปรตีนที่กินหมดแล้ว นำไปคัดแยกส่วนประกอบ และทำความสะอาด นำไปบดจนได้เป็นพลาสติกชิ้นเล็กๆ ก่อนนำไปอัดให้เป็นแผ่น ตัดแต่งให้เป็นที่นั่ง และนำมาประกอบกับขาเก้าอี้ ก็เสร็จออกมาเป็นเก้าอี้รักโลกจากแอมเวย์ซึ่งแต่ละปีแอมเวย์ขายนิวทริไลท์โปรตีนได้มากกว่า 2 ล้านกระป๋องทำให้สามารถนำกลับมารีไซเคิลใหม่ได้จำนวนมาก ซึ่งจะช่วยจัดการกับพลาสติกที่ใช้แล้วได้อย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพ มาส่งต่อกระป๋องนิวทริไลท์โปรตีนที่ใช้งานแล้ว ได้ที่ Go Green Space ในงาน The UpSpiration และ Amway Shop ทุกสาขา
อ้าวขอเสียงดังๆต้อนรับอีกทีหนึ่งแล้ว โอ้ยโอ้ย เออโอ้ย โอ้ยกันไปอีกโอ้ยไปอีกแล้วนี่
ไม่ใช่
โอ้โหนั่งอ่านหนังสือนี่
阿拉斯ก้าอย่างเดียว นะ
ครับ
เมดิเตอร์เรเนียนวนซ้ายวนขวาสแกนดิเนเวีย
ไป
ไปมาหมด
ไป
ครับ
อะไรในโลกนี้เรายังอยากได้อีกเยอะอะ วันนั้นเราถึงตัดสินใจเร็วแล้วก็
สามารถเข้าถึงได้เห็นรูปแล้วก็แบบเป็นเน็ตไอดอลเลยอ่ะไหนลองเล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
ก็ลูกสาวชอบถ่ายรูปด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็อยากจะพาพ่อแม่ไปถ่ายรูปไปทั่วด้วยสุขภาพ
รวยขอบคุณได้ค่ะ
รวยครบสูตรรวยทุกมิติ นะฮะ พี่แจ๋วแล้วครับ
ค่ะเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเป็นสาว สาวอะไรรู้เปล่า สาว20,000 ปี แล้วแฟนเรานะ ก็ไม่มองใครอีกแล้ว เพราะเราสวยตลอดเวลา ค่ะ
มีโลกแค่ใบเดียว
ค่ะ
และ upline เราในอดีตทุกคนเลย ถ้าไม่มี พี่เฉลา พี่จักรี ไม่มี
นะมันไม่ใช่เรื่องเงินมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพนะมันเป็นเรื่องที่คุณจะมีสังคมมีเพื่อนฝูงที่ดีมีสุขภาพจิตที่ดีอะไรหลายอย่าง วันนี้ผมยังมีความฝันต่อ นี่คือความฝันของคนอายุ68นะครับผมฝันว่าเฮ้ยผมจะอยู่100 ปี นะ อยู่100 ปีแล้วผมก็อยากจะบอกพวกเราถ้าเราเวลาเราประสบความสำเร็จเราจะอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูง ที่ช่วยกันสร้างธุรกิจกันมา5 ปี10 ปี20 ปีโอ้มันมีสังคมของเรามันมีเพื่อนฝูงที่รักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันสร้างธุรกิจมาด้วยกันนะครับเราไม่ได้โดดเดี่ยว
สควอตเล่าเลยค่ะจะแพ้เป็น
พี่ชีเนาะสีด่างไว้ก็เป็น แม่ ลูก สาม
นับให้ครบนะ
อยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงหมาเลี้ยงออมมาแล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็นั่นแหละชีก็รู้จักแอมเวย์ด้วยการที่โดนป้ายยาแล้วก็หลงหลงหลงมาตลอดแต่ก็มี